ครับก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์วันนี้วันศุกร์ เป็นอีกวันนะครับกวาดขยะเหมือนเดิม ที่เราเองนะครับทำเองไม่ต้องมีใครมาบอก แล้วก็ทำตามหน้าที่ของสงฆ์นะครับตาม ที่ก็ทำทำตามมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนะครับ เป็นการทำความสะอาดนะครับเราเกิดมาแล้วเนี่ยอยู่ใน โลกียะเราก็ต้องทำไป ไม่ทำก็โลก เอาตามโลกียะก็ต้องทำความสะอาดให้ ดูแล้วมันอยู่บางทีมันก็มี ถ้าเอาตามความเป็นจริงก็คือ เราไม่ได้มีสิ่งมีชีวิตแค่เป็นมนุษย์มันก็มีสัตว์เล็กสัตว์น้อยตะขาบแมงป่องเราก็คอยดู วันนี้ก็มาทำหน้าที่ พระไม่ฝาดเหมือนเดิม หลวงตาก็คือ นี่แหละครับ พระไม่ฝาดธรรมดา ตื่นเช้ามาก็ไปเดินบาตร ตื่นมาตั้งนาฬิกาก็ประมาณ ตีสี่สามสิบ แล้วก็อาบน้ำอาบท่า ทำภารกิจเข้าห้องน้ำก็เดินบาตร ระยะทางก็ประมาณ ที่ไปเดินก็ประมาณ สามกิโลประมาณนั้นนะครับสามกิโลไปกลับ ไปกิโลครึ่งกลับกิโลครึ่งก็กลับมาถึงวัดก็ประมาณเจ็ดโมงเช้า ก็ทำมาตั้งแต่ วันที่แปดตั้งแต่ไปอยู่วัด ไปบวชอยู่ที่วัด มันก็เรียกว่าบรรลาดนะครับอำเภอบรรลาด เป็นเรื่องปกติ มีโอกาสได้ทำ YouTube ถ้าบอกบอกตรงนะ YouTube กับ ถ้าเปรียบเทียบกันแบบชัดเจนก็คือธรรมาสน์กับ YouTube นี่ไม่ต่างกัน ธรรมาสน์ก็คือเป็นที่คือพระขึ้นไปเทศนะครับเรียกธรรมาสน์ แต่ถามว่า YouTube กับธรรมาสน์ไม่ต่างกันนะครับแต่ YouTube จะได้เปรียบกว่าคือว่าธรรมาสน์เนี่ยก็คืออยู่ในศาลานะครับคนมาทำบุญแค่ไหนมาฟังธรรมแค่ร้อยคนก็ฟังแค่ร้อยคนแต่ YouTube มันไปทั่วโลก ข้อดีของ YouTube เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็เลยมาว่างๆเลยคิด อยู่ที่เราทำนะครับแล้วเอามาพูดให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมเกิดประโยชน์ต่อ พุทธศาสนาเกิดประโยชน์เกิดให้เป็นประโยชน์ต่อให้ พุทธมามกะพุทธบริษัทเนี่ยได้ได้รู้นะครับบางคนก็มีความรู้มีความสามารถ ก็ดี อย่างวันนี้หลวงตามาทำเนี่ย ก็เป็นเรื่องของ โลกิยะนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของวิมุตติก็ไปอีกตัวหนึ่ง เคยไปเจอนะวัดบางวัดเนี่ยไม่ฝาดอะไรเลยเนี่ยไปช่วยไปแล้วก็เห็นแล้วก็ช่วย พอไปช่วยแล้วก็ยังบ่นก็มี ยังบ่น เราไปช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจ ให้มันสะอาด แกบอกมันแกสมถะสมถะเกินไปบางครั้งมันทำสมถะแบบไหนก็ไม่รู้นะ
และเสริมบารมีดังว่า
สุดท้ายก็
ใช้ดอกบัวนี้บูชา พระสัมมา สัมพุทธ
นี่นะครับ คอยระวัง คอยดู คางคกคกมดก็เป็นธรรมดาครับสุดท้ายก็ต้องไปปรุงไปเข้าปริวาส
ดอกบัวดอกหนึ่ง พึงใจไว้เพื่อบูชา แด่องค์พระศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า
วัน YouTube เบรก
ความงามเงี
ต้องไปทำประวัติใหม่
ไม่เปรียบเทียบเขา
ก็ ถ้าทำแบบวันวันหนึ่งได้ประมาณสัก
ใครมอง
ลงไปสิบคลิปเนี่ยไม่ได้เพราะมีกติกามีกฎ
แต่เจ้าก็คือ
ระเบียบ ก็ต้องถ่ายรูปโพสต์ ใน YouTube
ด้วยความสัตย์ซื่อ ยึดถือความดีเป็นหลัก ใครรักไม่รัก ก็ไม่จมปลักมองมัว เมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกเดียว ใคร ไม่มองว่าบัวงามเด่น
บัตรนะครับ
แต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดี เกิด
มีโอกาสได้ทำ YouTube ก็ทำไปเลย
สร้างบารมี
มีประโยชน์ต่อสังคม
ให้ชีพนี้บูชา
มีประโยชน์ต่อชุมชน มีประโยชน์ต่อหมู่คณะ
บัวดอกน้อย
ก็ได้เป็นเปรียบเทียบเหมือนกับ
คอยคนที่ใจบุญ
ตามหมู่บ้านเนี่ยครับ มีเครื่องขยายเสียงนี่เขาเรียกว่าเสียงตามสายเนี่ย YouTube ดีฝ่าครับ
ของบุญเก็บบัวขึ้นมา
ผมไม่ต้องใช้สาย ไปทั่วโลก ไปสวีเดน ไปนอร์เวย์ ไปเยอรมัน ไป
ความดี
ยุโรป ไปอเมริกา อันนี้ก็คือความเป็นจริง
มีดังว่า
เกิดขึ้น เมื่อก่อนสงเสียดายนะครับ เพื่อนๆฝูงที่
พระสัม
โตมาด้วยกันเนี่ย บางคนตายไปก่อนแล้วนานนั้น ก็ไม่เคยเห็น แต่คนที่เคยพูดเนี่ยตายไปแล้ว คือคนที่เคยไป เป็นนักประกอบคอมเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันเนี่ย เสียชีวิตไปก็ เป็นผู้บอกล่วงหน้ามีอยู่คนหนึ่งนะครับ เคยพูดกับหลวงตาว่า คอยดูนะมือถือเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยวันหนึ่งเนี่ย นั่ง ขี้ในห้องน้ำมันยังประชุมกันได้เลยพูดแบบธรรมชาตินะครับแบบพ่อคุณราม นั่งอุจจาระในห้องน้ำเนี่ยยังประชุมเรื่องงานเรื่องการได้เลยทำมาหากินได้ แต่ปัจจุบันนี้ก็เป็นการขาย ของทางอากาศนะครับ คือห้างสรรพสินค้าลอยลอยอากาศก็คืออย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่าง Lazada นี่ Shopee เดี๋ยววันนี้ก็มาส่งครับ Shopee แล้วก็เดี๋ยวนี้มีหลากหลายครับมีหลาย มีหลายหน่วยงาน เข้ามาแล้วก็คือคล้ายๆว่า ก็ฝ่ายขยะกันไปนะครับว่างๆไม่มีใครใช้หรอกมาทำเอง
บัวขึ้นมา เพื่อสร้างความดี และเสริมบารมีดังว่า ใช้ดอกบัวนี้บูช
นะครับ การถ่ายไฟนะครับวิธีการถ่ายไฟไฟกองโดยที่เราไม่ต้องจุดบ่อยๆ ใหม่ๆลง YouTube ก็เปิดช่องปั๊บเนี่ยเขาให้ประมาณสิบ สิบนาทีนะครับอย่างเก่งก็สิบสองนาทีไม่เกิน แล้วก็ต้อง หยุด ต้องหาคำพูดให้จบในในเวลาสิบสองนาที ถ้าพูดไปเรื่อยเปื่อยแบบที่เขาลงมันเป็นเป็นปีๆเนี่ยได้แต่ก็คือ อย่างหลวงตาไม่มีเงินจะเสียก็ ต้องทำอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้ไปเกาะกระแสใครทำเอาเอง
ด้วยความสัตย์ซื่อ
มากับ YouTube ทำเอาเอง
ถือความดีเป็น
ก็คือไม่ได้ไปเกาะกระแสเพื่อน
ใครรักไม่รัก ก็ไม่จมปลักมองมัว เมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกเดียว ใคร ไม่มองว่าบัวงามเด่น แต่บัวก็
วัดก็คือสถานที่เป็นสถานที่ที่ปฏิบัตินะศูนย์รวมของ พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ชุมชนนะครับเป็นสถานที่ส่วนกลางวิวัดเนี่ยเป็นการนำพาคนสมัยก่อนเนี่ยจะเล่าให้ฟัง ก็คือคนแก่คนเฒ่านะครับซึ่งไม่รู้จะไปไหนก็ สมัยนั้นก็ยังไม่มี บ้านเมตตาบ้านพักคนชราไม่มี ก็อาศัยวัดนี่แหละครับเป็นที่พักแล้วก็เป็นที่เรียนหนังสือ พอสมัยก่อนนี่ในสมัยยุคจอมพลปจอมพลนะครับมันยังไม่มีนายกเนี่ย สมัยนั้นจำได้จำความได้ในจอมพลถนอมกิติขจรแล้วก็จอมพลประภาสสารุเหตุแล้วก็นรงค์กิติขจรนะครับ บ้าน โรงเรียนเอกชนเนี่ยน้อยมาก ใครที่สามารถมีประมาณหกสิบปีห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยใครมีความสามารถในการไปเรียนโรงเรียนเอกชนได้เนี่ยไม่ใช่คนฐานะธรรมดานะครับอย่างจะชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยหาเช้ากินค่ำเนี่ยพอจะไปเรียน มีทางเดียวครับโรงเรียนวัด ก็คือเป็นภาคของรัฐเนี่ยกำหนดกฎเกณฑ์ นี่แหละครับวิธีการ เผาขยะครับถ่ายไฟ เป็น ความคิดของหน่วยผู้นำทาง สมัยก่อนนะครับก็ผู้นำประเทศแล้วก็ รวบรวม คนผู้ที่มีความรู้นะครับ เข้ามา ประชุมแล้วก็ ตั้งเป็นเขาเรียกว่าตั้งเป็นบัญญัตินะครับ บัญญัติสัจจะไว้เป็นสัจจะเป็นบัญญัติหรือเป็นพูดง่ายๆมันก็รัฐธรรมนูญก็คือบัญญัติ บัญญัตินี่ก็หมายความว่าเป็นการบัญญัติกฎเกณฑ์กติกาบัญญัติสิบประการของศาสนาอื่นเขาก็มีบัญญัตินะครับไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่มีเฉพาะแค่ศาสนาพุทธ แต่ของเราเนี่ยคือไม่เผด็จการทางความคิดมันดีตรงนี้ประชาธิปไตยทางความคิด มีความคิดเห็นแสดงออกแล้วก็ตรงกับความเป็นจริง ดังที่องค์สัมมาเจ้าตรัสไว้ในมรรคแปดก็คือสัมมาทิฏฐิข้อที่หนึ่ง สัมมาสังกัปโปสัมมากัมมันโตสัมมา วายาโม สัมมาอาชีโวสัมมาวาจาสัมมาสติสัมมาสมาธิ อันนี้ก็คือความเป็นจริง ก็ทำกันไปครับใครอยากทำก็มาทำที่นี่ดีอย่างหนึ่งอาจารย์ก็ไม่ค่อยมาวุ่นวาย ไม่ค่อยมาเจ้ากี้เจ้าการนะครับคือเขาบอกว่าพระจะบวชเข้ามาแล้วเนี่ยอายุ มันเลยยี่สิบไปแล้วก็มีความคิดมีปัญญาของตัวเองก็ทำเอาเอง อันนี้ก็คือความเป็นจริง เราจะทำคลิปไม่ให้ยาวครับมันจะได้ไม่เบื่อ แล้วก็เห็นภาพบรรยากาศ